ขอให้เพชรมีความสุขมากๆแล้วได้ไปเรียนสำเร็จอย่างที่เพชรอยากจะได้ตั้งใจเรียน และหาแฟนกลับมาคนหนึ่ง มีความสุขที่ยังคิดถึงเพชร เดินทางสวัสดิภาพ
ครับสวัสดีอาจารย์เพชรนะครับ แล้วก็ ยินดีที่อาจารย์เพชรได้ได้ไปเรียนนะครับ ก็อยากให้อาจารย์เพชรกลับมาเร็วๆนะเด็กๆทุกคนรออาจารย์เพชรอยู่นะครับ ก็จริงๆถ้าเกิดคิดถึงอาจารย์เพชรเนี่ยก็ ก็จะคิดคิดถึงอาจารย์ธนัญชัยของดมยาเนาะก็อาจารย์เพชรของ อี อาร์ นะครับก็อาจารย์ก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของอาจารย์นะครับ ก็ขอให้อาจารย์มีความสุขประสบความสำเร็จ แล้วก็กลับมาเป็นอาจารย์เพชรของเด็กๆเหมือนเดิมนะครับ อาจารย์แล้วเราทุกคนจะรออาจารย์นะครับ โชคดีนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
ก็ดีใจกับอาจารย์เพชรครับที่ได้ไปเรียนในสิ่งที่อยากเรียนนะครับ ก็ แล้วก็ ขอให้การเดินทางของอาจารย์เพชร แบบเป็นไปด้วยดี แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็กลับมา กลับมาที่บ้าน แห่งนี้นะครับ ทุกๆคนยังรออาจารย์อยู่ครับ ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์เพชร ก็พวกเราเป็นตัวแทนนะครับ ของเจนหนึ่งเจนสองครับ มาส่งอาจารย์ไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับไงแล้วก็ขอให้อาจารย์เดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับ พวกเราจะรอรับปริญญาให้อาจารย์ถ่ายรูปร่วมกันกับพวกเรานะครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เพชร
สวัสดีครับอาจารย์
ก็ ก็ เอ่อขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ด้วยนะคะ ที่ได้ไปหาประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่ตัวเองฝันเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์เสมอนะคะสำหรับความรู้สึกที่ได้เรียนวิชา สองศูนย์สอง กับอาจารย์ก็มีความสุขดีค่ะ แต่ก็ <laughs> ตื่นเต้นด้วยเวลาได้เรียนทุกครั้งเนาะกลัวมากเลยเวลาที่อาจารย์ถามอะไรเงี้ยใจจะตุบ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 เลยค่ะ แล้วก็ แล้วก็
แล้วก็ขอบคุณอาจารย์นะครับที่แบบสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเรา
อ่า
ถึงแม้ว่าผมอ่ะจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดเนาะแต่ว่าพวกผมก็จะพยายามตั้งใจเรียนให้ไปถึงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้นะครับ ขอบคุณอาจารย์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้พวกเรา แล้วก็สร้างความตื่นเต้นตลอดการเรียนในทุกๆคลาสเนาะขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
อืม ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอานี่ไม่พูดเลยเหรอ
สวัสดีค่ะอาจารย์เพชรนะคะขอบคุณสำหรับหนึ่งเทอมที่ผ่านมาที่คอยดูแลเราคอยให้ความรู้แล้วก็ สอนเราหลายๆอย่างตลอดมานะคะใน เอ่อโอกาสที่อาจารย์จะได้ไปศึกษาต่อนะคะขอให้อาจารย์เดินทางปลอดภัยนะคะมีความสุขใช้ชีวิตที่นู่นอย่างมีความสุขแล้วก็เก็บประสบการณ์ที่นู่นมา คอยสอนให้พวกเราด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เพชร ถึงพวกเราจะไม่เคยได้เรียนกับอาจารย์ แต่เรารอวันที่จะได้เรียนกับอาจารย์อยู่นะคะ
สวัสดีครับอาจารย์เพชรครับก็ในโอกาสที่อาจารย์จะเดินทางไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศนะครับก็ขออวยพรให้อาจารย์เดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับผม อาจารย์เป็นไอดอล สำหรับผมเลยนะครับผมโค้ดของอาจารย์ที่บอกไว้เนี่ยผมยัง จำอยู่ในใจตลอดนะครับผม น่าเสียดายนะครับที่พวกผมจบ พาราเมดิกปีนี้เนี่ย อาจารย์ไม่ได้อยู่ ถ่ายรูปร่วมกันกับพวกผมนะครับก็รอวันที่อาจารย์เดินทางกลับมาแล้วถ่ายรูปปริญญาร่วมกับเจนหนึ่งกันนะครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์เพชรป๊อปขอให้อาจารย์เดินทางไปเรียนโดยสวัสดิภาพนะคะแล้วก็ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆค่ะคิดถึงนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เพชรอ่าอาจารย์จะไปเรียนต่อแล้วใช่ไหมคะแอนก็ขอให้อาจารย์เดินทางปลอดภัยนะคะขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงตลอดนะคะขอให้อาจารย์เรียนอย่างมีความสุขนะคะขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ อ่าจริงๆแล้วก็แอนก็อยากให้อาจารย์อยู่ด้วยในวันที่เราเรียนจบนะคะ เพราะว่าอยากให้อาจารย์ได้ดูได้เห็นความสำเร็จของพวกเราทุกคนด้วยนะคะแล้วก็แต่ว่ายังไงเราก็จะรักและคิดถึงอาจารย์ตลอดไปนะคะ ก็ขอให้อาจารย์ดูแลสุขภาพตัวเองมากๆด้วยนะคะรักและเคารพอาจารย์เสมอค่ะคิดถึงอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์เพชร ก็ขอให้อาจารย์เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ อยู่ที่นู่นอากาศคงจะหนาว ก็ขอให้อาจารย์รักษาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมใช้ผ้าพันคอที่พวกเรา Sudden Death ทำให้อาจารย์ด้วยนะครับ คิดถึง Ramamedic Gen หนึ่งด้วยนะครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ก็ในปีใหม่นี้นะครับผมขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพดีๆด้วยนะครับอาจารย์ สิ้นเดือนนี้นะครับอาจารย์จะเดินทางแล้วใช่ไหมครับขอให้อาจารย์ เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการสอบบอร์ดแล้วก็ขอบคุณตลอดระยะเวลาตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่ที่ดูแลเอาใจใส่พวกเรามาตลอดนะครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะหนูก็ขอให้อาจารย์นะคะมีความสุขมากๆค่ะแล้วก็สิ้นเดือนนี้นะคะที่อาจารย์จะต้องเดินทางไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะคะหนูก็ขอให้อาจารย์เดินทางปลอดภัยค่ะแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
สวัสดีครับอาจารย์เพชรผมนะครับ อยากจะขอบคุณอาจารย์นะครับ ตลอดหนึ่งเทอมที่ผ่านมานะครับพวกผมมีความสุขมากนะครับสำหรับการเรียนรายวิทยาสองศูนย์สองเนาะก็ผมไม่ใช่ลูกศิษย์ที่เก่งที่สุดนะครับ แต่จะเป็นลูกศิษย์ที่พยายามที่สุดนะครับ อาจารย์ ขอให้อาจารย์ไปเรียนต่างประเทศ ตั้งใจเรียนนะครับอาจารย์ รักคิดถึงนะครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์เพชรก็ขอให้อาจารย์เดินทางปลอดภัยนะครับอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาประจำสายวิจัยด้วยนะครับก็ขอขอบคุณแล้วก็ ทุกสิ่งนะครับที่อาจารย์คอยสั่งสอนแล้วก็ตักเตือนมานะครับขอบคุณครับ
ก็สวัสดีนะครับอาจารย์เพชรครับก็ในโอกาสที่อาจารย์เพชรได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะครับผมก็อยากจะถือโอกาสนี้ขอให้อาจารย์ประสบความสำเร็จในด้านการงานการเรียนแล้วก็ขอให้อาจารย์เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ผมก็อยากบอกอาจารย์ว่าขอขอบคุณอาจารย์นะครับที่ได้สอนวิชาความรู้ให้พวกผมได้ ทำตามที่ ได้เอาไปใช้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับก็ขอขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับขอบคุณอาจารย์นะครับที่เอ่อเสียสละเวลามาสอนวิชา อาร์ เอ อี อาร์ สองศูนย์สอง ให้กับพวกเรา เจน สาม มาตลอดทั้งเทอมนะครับอาจารย์ก็ขอให้อาจารย์ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะครับเดินทางปลอดภัยแล้วก็พวกเราขอขอบคุณอาจารย์อีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์จะไปเรียนต่อต่างประเทศใช่ไหมคะ ขอให้อาจารย์โชคดีนะคะ แล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพ อย่าลืมพวกหนูเจนสามนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์เพชร ขอให้อาจารย์เพชรเดินทางปลอดภัยนะคะ ก็แล้วก็รีบๆกลับมาหาพวกเรานะคะ Sudden Death รออาจารย์อยู่ค่ะ แล้วก็พวกเราจะตั้งใจสอบวิชาอาจารย์เพชรให้ดีที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย